สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าเซ็นทรัลขอนแก่นทุกทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Grand Motor Show at Central ขอนแก่น เราอยู่กับคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สอง แล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภายในงานนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้สัมผัสกับยนตรกรรมระดับโลก หลากหลายโชว์รูมค่ะ ให้คุณลูกค้าได้มาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีลี่พิจิตรเพชรขอนแก่น บี วาย ดี ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่น นิสสัน เค เค ที ขอนแก่น ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีโปรแกรมในการออกรถอยู่แล้ว หรือคุณลูกค้าท่านไหนค่ะที่อยากจะมาอัปเกรด ยนตรกรรมระดับโลกที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณง่ายยิ่งขึ้น เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ พื้นที่บริเวณในงานตรงนี้ทั้งหมดค่ะ เป็นของคุณลูกค้าทุกทุกท่านแล้ว และสำหรับตรงนี้ค่ะต้องตาก็กำลังยืนอยู่กับจีลี่พิจิตรเพชรขอนแก่น ลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะสัมผัสกับรถไฟฟ้าคุณภาพสูง มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามหรูหรา นอกเหนือจากนี้ค่ะ นวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้า เรียนเชิญก็ได้ค่ะกับ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ มาพร้อมกับ สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Max ราคารุ่น Pro ค่ะก็จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคารุ่น Max นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์มอเตอร์ สิบเอ็ด in หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า